ดาวพระพฤหัสเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จส่งผลในมุมดีที่สุดเป็นภพที่ให้คุณที่สุดเพราะนั้นจากนี้เป็นต้นไปชาวลัคนาและราศีเมถุนจะพบกับความสำเร็จพบกับความเจริญรุ่งเรืองสิ่งใดที่มันไม่ดี ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในราศีของท่านนะครับยี่สิบเก้ามีนาหกสี่พระพฤหัสย้ายหมุดหมายสำคัญในรอบสิบสองปีพระพฤหัสย้ายในครั้งนี้นะครับทุกท่านจะเป็นหมุดหมายสำคัญสำหรับชาวลัคนาทั้งสิบสองลัคนาทั้งสิบสองราศีพระพฤหัสจะเข้ามาต่ออายุของดวงชะตาของทุกๆคนใครก็ตามที่มีปัญหาเข้ามาในชีวิตใครก็ตามที่เจอกับสิ่งที่มันไม่ถูกอกถูกใจที่ผ่านมาหลังจากนี้ดาวพระพฤหัสจะโยกย้ายโคจรจากลัคนาราศีมังกรเข้าไปที่ลัคนาราศีกุมจากที่ได้ตำแหน่งนิจจากที่อ่อนแรงอ่อนกำลังดาวพระพฤหัสจะกลับมามีพลังอีกหนึ่งครั้งเทพพระพฤหัสดาวพระพฤหัสเป็นดาวที่สำคัญที่สุดในเทพนพเคราะห์ทั้งสิบดวงดาวพระพฤหัสเป็นเทพแห่งความสำเร็จเป็นเทพเจ้าแห่งความสุขเป็นเทพเจ้าแห่งการเปิดประตูบุญเปิดประตูกุศลในอดีตชาติอดีตภพให้กับทุกท่านรวมทั้งดวงประเทศไทยดวงโลกดวงของมนุษยชาติดวงแห่งสัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในโลกธาตุแห่งนี้ดาวพระพฤหัสจะกลับมาให้คุณอีกครั้งหลังจากก่อนหน้านี้ดาวพระพฤหัสอยู่ในตำแหน่งที่อ่อนแรงอ่อนกำลังอยู่ในบ้านคู่ศัตรูหนึ่งในดาวตีเทพก็คือดาวพระเสาร์อยู่ในช่วงจังหวะเวลาที่ไม่สามารถทำอะไรได้ถนัดนักแต่ต่อจากนี้ความหวังของทุกคนทั้งสิบสองลัคนาราศีจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งดาวพระพฤหัสโคจรเข้าสู่เรือนลาภะของโลกใบนี้ดาวพระพฤหัสโคจรเข้าสู่เรือนลาภะของประเทศสยามประเทศของประเทศไทยทำให้เรื่องการเงินความสำเร็จของประเทศนี้ทำให้เรื่องของมนุษยชาติทำให้เรื่องของโลกใบนี้จะทุเราเบาบางเกี่ยวกับเรื่องของภัยเศรษฐกิจเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยร้ายโรคติดต่อหรือภัยต่างๆนานาจะสงบลงทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้จะทุเราเบาบางลงบ้างจากฤทธิ์จากอิทธิพลของดาวมฤตยูที่โคจรทับดวงชะตาโลกใบนี้อยู่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จนถึง สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ เจ็ด กรกฎาคมแต่นั่นผมไม่ได้หมายความว่าดาวพระพฤหัสจะสามารถเปลี่ยนดวงชะตาประเทศไทยจะสามารถเปลี่ยนดวงชะตาโลกจะสามารถเปลี่ยนดวงชะตาทุกๆคนที่เกิดทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีให้กลับร้ายกลายเป็นดีได้ภายในฉับพลันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาแต่เป็นช่วงที่มีบุญกุศลเป็นช่วงที่มีเทพเจ้าประธานแห่งสุปเคราะห์เข้ามาช่วยเหลือดวงเมืองดวงโลกและดวงของทุกๆคนบนผืนปฐพีแห่งนี้ขอให้ทุกคนตั้งใจให้ดีทำบุญกุศลให้ดีหมั่นถือศีลภาวนาอยู่ในบุญอยู่ในกุศลแล้วจะผ่านพ้นวิกฤตการณ์ของโลกผ่านวิกฤตการณ์ของตัวเองและของประเทศชาติในครั้งนี้ไปได้จะพบเจอกับสิ่งที่ดีจะพบเจอกับความสุขได้อย่างแน่นอนส่วนคนทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับกัลยาณมิตรของผมและชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชทุกๆท่านนะครับหลังจากที่ผมได้ลาสิกขาศึกจากการบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์มาแล้วผมไม่ลืมสัญญานะครับที่ผมจะอธิษฐานจิตให้ทุกๆท่านที่กดติดตามชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชทางช่อง YouTube ไม่ลืมคำอธิษฐานเป็นพันเป็นหมื่นคำอธิษฐานของทุกๆคนที่ได้พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ผมได้ทำการอธิษฐานระหว่างการทำวัดเช้าการทำวัดเย็นการนั่งปฏิบัติกรรมฐานให้กับทุกๆท่านเรียบร้อยแล้วบุญกุศลอันใดที่ข้าพเจ้าได้ทำมาและได้อธิษฐานขอให้สำฤทธิ์ผลขอให้กัลยาณมิตรทุกคนได้สมปรารถนาในสิ่งที่อธิษฐานไว้สิ่งใดที่ทุกๆท่านอธิษฐานไม่ผิดต่อศีลธรรมไม่ผิดต่อศีลห้าไม่ผิดต่อพุทธวจนะแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอให้ทุกๆท่านจงประสบความสำเร็จด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าและลูกศิษย์ของข้าพเจ้าได้ร่วมกระทำแล้วในครั้งนี้ด้วยเทอญ ขอให้ทุกคนมาร่วมอนุโมทนาบุญบุญที่ได้สร้างกองบุญกุศลใหญ่ในการอุปสมบทพระภิกษุสงฆ์ทั้งสี่รูปทั้งตัวผมและลูกศิษย์ในครั้งนี้รวมถึงลูกศิษย์แล้วกัลยาณมิตรหลายๆคนที่ได้ร่วมทั้งสร้างบ่อน้ำทั้งได้ร่วมสร้างสถานปฏิบัติธรรมได้ปฏิบัติธรรมได้เข้าไปปฏิบัติทดสอบจิตทดสอบใจกันในป่าช้าขอให้ทุกคนมาร่วมอนุโมทนามาร่วมสาธุกับบุญกุศลครั้งใหญ่ในครั้งนี้กันนะครับ สำหรับลัคนาราศีเมถุนในการที่พระพฤหัสย้ายในครั้งนี้ส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงในเชิงที่จากหลังมือกลายเป็นหน้ามือทีเดียวหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าจากดำเป็นขาวจากร้ายกลายเป็นดีเพราะอะไรครับเพราะดาวพระพฤหัสของชาวลัคนาราศีเมถุนดาวพระพฤหัสเป็นอะไรครับเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนกัมมะกัมมะปัตตนิก่อนหน้านี้ตั้งแต่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ ไปอยู่ในเรือนมรณะ นั่นหมายถึงอะไรครับ การงาน หุ้นส่วน คู่ครอง ความรักครอบครัว ดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ไปอยู่ในเรือนมรณะ หมายถึงพัดภาคสูญเสียไม่ได้ดั่งใจ ขัดอกขัดใจ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจึงยังไม่ได้เป็นดั่งหวัง ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับเราต้องอดทนอดกั้น ทำอะไรแล้วจะดีมันก็ดีไม่สุด อะไรที่มันร้ายมันก็ประดังประเดเข้ามา จากนี้ต่อไปหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ชาวลัคนาราศีเมถุนไม่ต้องอดทนอีกแล้ว ถึงเวลาที่จะลุกขึ้นมา ถึงเวลาที่จะมาเก็บเกี่ยวความสำเร็จความสุขแล้ว ดาวพฤหัสจะโคจรไปสู่เรือนสุภะ ตรงนี้ส่งผลโดยตรงต่อลัคนาราศีเมถุน เพราะในมุมสุภะนี้เป็นมุมตรีโกณ เป็นมุมร่วมธาตุโดยตรงเลยกับชาวลัคนาราศีเมถุน เพราะตรงกุมนี่ถือเป็นธาตุลม ราศีกุมนี่เป็นราศีธาตุลม เมถุนก็เป็นราศีธาตุลม มุมตรีโกณเป็นมุมที่ส่งผลในเชิงที่ให้คุณอยู่แล้ว มุมตรีโกณเป็นมุมที่ส่งผลโดยตรงอยู่แล้ว ดาวพฤหัสเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ ส่งผลในมุมตรีโกณอยู่ในภพสุภะภพที่เก้านับจากตนุมาเป็นภพที่ดีที่สุด เป็นภพที่ให้คุณที่สุด เพราะนั้นจากนี้เป็นต้นไป ชาวลัคนาและราศีเมถุนจะพบกับความสำเร็จ พบกับความเจริญรุ่งเรือง สิ่งใดที่มันไม่ดีจะถูกเปลี่ยนถ่ายออก สิ่งใดที่มีปัญหา สิ่งใดที่ติดขัดจะเริ่มค่อยๆดีขึ้น ขอให้ท่านกลับมามีความมั่นใจอีกครั้ง ขอให้ท่านกลับมาสู้อีกครั้งหนึ่ง ความสำเร็จในชีวิตของท่านจะเข้ามาโดยเร็ววันนี้อย่างแน่นอน ในช่วงจังหวะเวลานี้ที่ดาวพฤหัสโคจรจากเรือนมรณะไปสู่เรือนสู่พระในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนานี้ อย่าลืมทำบุญตักบาตรตอนเช้า หาโอกาสทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการไถ่ชีวิต เพราะพระพฤหัสเพิ่งยกมาจากมรณะ นั่นคือกรรมของปาณาติบาต กรรมแห่งการทำลายชีวิต เราไปส่งท้ายเขาหน่อย ทำบุญโลงศพ ทำบุญไถ่ชีวิต เมื่อพฤหัสโคจรเข้าสู่สุภะแล้ว ให้หาโอกาสไปปฏิบัติธรรม ไปทำบุญร่วมสร้างสถานปฏิบัติธรรมก็ได้ ไปปฏิบัติธรรมเองดีที่สุด ถ้าไปไม่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการบวชพระบวชสามเณรเพื่อเสริมดวงชะตา ดวงชะตาของท่านตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม จนถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน จะเริ่มต้นทำอะไรให้ทำในช่วงนี้ ถ้าหลังจาก ยี่สิบเจ็ด กันยายนไปแล้ว จนถึงวันที่ แปด พฤศจิกา คือเดือนกว่าๆตรงนั้น อย่าเพิ่งลงมือทำอะไรเด็ดขาด เพราะดาวพฤหัสจะถอยหลังลงสู่เรือนมรณะอีกครั้งหนึ่ง ช่วงเดือนกว่าๆตรงนั้นให้อดทนไปก่อน หลังจากที่เราเริ่มต้นธุรกิจเริ่มต้นชีวิตใหม่ เจอแฟนใหม่ เริ่มทำอะไรใหม่ๆในช่วงตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มีนาจนถึง ยี่สิบเจ็ด กันยาแล้ว หลัง ยี่สิบเจ็ด กันยาจนถึง แปด พฤศจิกาเบรกไว้ก่อนประคับประคองก่อนเจอปัญหาอะไรเก่าๆย้อนกลับมามีปัญหากับผู้ใหญ่มีปัญหาเรื่องแฟนมีปัญหาเรื่องอะไรอดทนช่วงสั้นๆเท่านั้นเองพอหลังจากวันที่ แปด พฤศจิกาคราวนี้แหละดีกว่า ยี่สิบเก้า มีนาจนถึง ยี่สิบเจ็ด กันยาอีกเพราะดาวพฤหัสจะไม่ถอยหลังกลับมาแล้วจะเดินหน้าเต็มตัวสู่ภพสู่พระพอสู่พระเสร็จแล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือปีหน้ายิ่งเข้าไปใหญ่ดีมากขึ้นไปอีกเพราะจะโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในเรือนกัมมะลอยกลางฟ้าเต็มๆส่งผลโดยตรงเหมือนพระอาทิตย์ตอนเที่ยงส่งผลมาถึงดวงชะตาของเราเต็มๆเพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะดีขึ้นกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนไม่พอ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เป็นหมุดหมายสำคัญที่จะยกระดับดวงชะตาขึ้นไปอีกมองไปอีก สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่เรือนลาภะได้ตำแหน่งราชาโชคงานดี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานดีไม่พอ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับโปรเจกต์ใหญ่ต่อรับเงินใหญ่ต่อเห็นไหมครับเพราะนั้นจากนี้ต่อไปความสำเร็จรอท่านอยู่เพราะดาวแห่งความสำเร็จคือดาวพระพฤหัสโคจรเดินหน้าอย่างมีนัยยะสำคัญจะมีช่วงสะดุดแค่ช่วงปีนี้ ยี่สิบเจ็ด กันยาถึง แปด พฤศจิกายนเท่านั้นนอกนั้นเดินหน้าดีหมดส่งผลดีหมดความสำเร็จจึงจะเข้ามาในชีวิตแน่นอนถ้าดาวพระพฤหัสตอนเกิดไม่ได้อยู่ในเรือนอริไม่ได้อยู่ในเรือนมรณะไม่ได้อยู่ในเรือนวินาศไม่ติดพิษคุดพิษนาคพิษสุนัขดาวพระพฤหัสไม่ไปอยู่กับดาวคู่ศัตรูไม่ไปอยู่ในนวางตียางที่เป็นกาลกินีเหล่านี้แล้วนั้นชาวลัคนาราศีเมถุนทุกคนมีโอกาสประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองมีโอกาสพบกับชัยชนะในสิ่งที่ตัวเองตั้งความหวังไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก แน่นอนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูประกอบกับมหาทักษาเป็นวิชาเป็นเพชรเม็ดงามของโหราศาสตร์ไทยถ้าปีจรปี หกสี่ หกห้า หกหก ดาวพระพฤหัสไม่เป็นการากินีจรเป็นยังไงครับมีโอกาสที่จะเบิ้ลเข้าไปมีโอกาสที่ความสำเร็จจะคูณสองเข้าไปถ้าดาวพฤหัสอยู่ในมหาพูดไม่เป็นโลกาวินาศอริมรณะเดิมและจรยิ่งส่งผลดีเข้าไปใหญ่เห็นไหมครับทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ละคนที่เกิดเมถุนเหมือนกันย่อมมีดวงชะตาที่แตกต่างกันแต่ถ้าถามว่าหมู่บ้านของชาวลัคนาเมถุนเรือของชาวลัคนาเมถุนทั้งลำเนี่ยมันไปในทิศทางที่ดีไหมไปในทิศทางที่แม่น้ำเชี่ยวหรือฟากฟ้าสดใสมันไปในทางสดใสมากกว่าแต่เพียงแต่แต่ละคนก็มีบุพกรรมต่างกันต้องพิจารณาเป็นเคสเคสเป็นลายๆไปตรงนี้ขอให้ทุกท่านทำความเข้าใจแต่อย่างไรก็ดี ในเชิงโหราศาสตร์แล้วไม่มีอะไรเลยในภาพรวมที่จะต้องทำนายให้ลัคนาราศีเมถุนไปในทางไม่ดีขอให้ท่านทำบุญแก้ไขดวงชะตาเสริมดวงชะตาอย่างที่ผมบอกทำบุญโรงศพไถ่ชีวิตทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติธรรมไปปฏิบัติธรรมด้วยตัวเองดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์เจริญรุ่งเรืองแน่นอนส่วนใครก็ตามที่เป็นลัคนาราศีเมถุนที่วงเล็บไว้ว่าดาวพฤหัสอยู่ในเรือนมรณะอริวินาศตอนเกิดดาวพฤหัสเป็นการากินีจรเป็นการากินีตอนเกิดหรืออยู่ในนวางตียางที่ไม่ดีอยู่กับดาวคู่ศัตรูอะไรต่างๆนี่ไปทำตามที่ผมบอกจะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีจะผ่อนหนักกลายเป็นเบาแน่นอนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นการพยากรณ์แม้ดาวพระพฤหัสจะเป็นดาวที่สำคัญที่สุดในดวงดาวทั้งสิบดวงเราจะพยากรณ์โดยปราศจากดาวดวงอื่นไปโดยไม่ได้โดยเฉพาะดาวที่รวมอยู่ในกลุ่มตีเทพคือดาวสามดวงที่สำคัญที่สุดคือดาวพระเสาร์ดาวพระราหูรวมถึงวงเล็บดาวมฤตยูไว้ด้วยตรงนี้ดาวพฤหัสโยกย้ายส่งผลกระเทือนไปถึงดาวทุกๆดวงที่ผมกล่าวมาเพราะอะไรครับเพราะดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้จะเป็นการย้ายที่จากลากับดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนเปรียบเสมือนเสือเปรียบเสมือนงูเปรียบเสมือนสัตว์ร้ายที่คอยเกาะกินกัดกินดวงชะตาทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นดาวพระเสาร์เดิมบางคนบอกเป็นโทษทุกข์อันนี้มันแค่ส่วนหนึ่งอย่าไปเชื่อทั้งหมดดาวพระเสาร์ยังหมายถึงความแข็งแกร่งความอดทนความบึกบึนความยั่งยืนอีกเห็นไหมครับเพราะนั้นจะทายเรื่องร้ายดาวดวงใดดวงหนึ่งไม่ได้ทายเรื่องดีดาวดวงใดดวงหนึ่งไม่ได้ในร้ายมีดีในดีมีร้ายเหรียญมีสองด้านแต่สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนั้นดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเพราะฉะนั้นดาวเจ้าเรือนมรณะตอนนี้ไปอยู่ในเรือนมรณะเรือนมรณะเป็นเรือนที่ดาวพระเสาร์ควรจะไปอยู่ที่สุดเพราะดาวพระเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเปล่งรัศมีออกมาไม่ถึงดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนนั่นแหละคือที่ที่พระเสาร์ควรจะไปอยู่แต่ดาวพระพฤหัสเจ้ากรรมตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤศจิกาเป็นต้นมาเข้าไปร่วมกับดาวพระเสาร์ซะอย่างนั้นความสำเร็จความดีงามจึงไปอยู่ในเรือนมรณะด้วยทำให้ดวงชะตาของท่านสุขสุขดิบดิบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแต่จากนี้เป็นต้นไปดาวพระเสาร์จะไม่กังวลแล้วเขาอยู่ในที่ของเขาดีอยู่แล้วดาวพฤหัสเข้าไปกวนคราวนี้ดาวพฤหัสจะสะเทือนขึ้นมาแล้วคือโยกย้ายเดินหน้าดาวพระเสาร์จะนิ่งลงความร้ายความไม่ดีทั้งหลายเขาจะอยู่ในที่ของเขาเหมือนงูได้อยู่ในป่าจระเข้ได้อยู่ในบ่อเห็นไหมครับนี่หนึ่งดวงดวงที่สองคือดาวพระราหู ดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนสุภะสุภะแปลว่าความดีงามชื่อเสียงความสำเร็จไปอยู่ในภพไหนตอนนี้ไปอยู่ในราศีพฤษภภพวินาศเพราะนั้นต้องระมัดระวังการโดนแทงข้างหลังข้อพิพาทคดีความการมีปัญหาความไม่สบายใจความกังวลอะไรต่างๆเห็นไหมครับแต่จากนี้ดาวพฤหัสเข้าไปช่วยพระราหูพระราหูที่ได้ตำแหน่งนิจแล้วไปตกอยู่ในเรือนวินาศร้ายกับร้ายจริงๆก็กลายเป็นดีได้แต่อย่างไรก็ตามสุภะไปตกวินาศมองกันแค่ผิวเผินไม่ต้องไปคิดมากหลายตลบมันก็แปลว่าไม่ดีนั่นเองแต่ดาวพฤหัสเข้าไปทำหน้าที่แทนดาวพระราหูส่งผลตีโกนสู่ลัคนาราศีเมถุนโดยตรงเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีการโยกย้ายเดินหน้าของดาวพฤหัสครั้งนี้ดาวเดินหน้าเพียงดวงเดียวส่งผลสะเทือนดวงดาวทั้งสิบดวงแม้กระทั่งดาวมฤตยูเองก็มีดาวพฤหัสเป็นโยกหลังต่อตัวเองนั่นหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าดาวมฤตยูก็ได้อิทธิพลของดาวพระพฤหัสไปด้วยซึ่งดาวมฤตยูอยู่ในเรือนลาภะราศีเมษดาวพฤหัสเมื่อกลับมามีพลังพ้นจากความเป็นนิจอีกครั้งหนึ่งส่งผลตรงสู่ดาวมฤตยูในมุมโยกหลังทำให้ดาวมฤตยูลดทอนความเลวร้ายลงลดทอนการบ่อนทำลายในเรื่องของราภะคือเรื่องของการเงินลงเห็นไหมครับการโยกย้ายของดาวพฤหัสครั้งนี้ส่งผลดีเต็มๆต่อชาวลัคนาราศีเมถุนอย่างแน่นอนนะครับในตอนนี้ผมอาจารย์ซันมหาทศรารา รวมถึงชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชได้เปิดคลาสโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ขั้นพื้นฐานเป็นคลาสแบบออนไลน์ซึ่งคลาสนี้เป็นคลาสที่ทุกๆท่านจะได้เรียนรู้การพยากรณ์โหราศาสตร์แบบง่ายแบบที่ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองเป็นอีกอรรถรสหนึ่งเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งที่ท่านจะได้สามารถเรียนโหราศาสตร์นอกจากที่ได้มาเรียนที่ชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชเหมาะกับท่านที่อยู่ต่างประเทศเหมาะกับท่านที่อยู่ทางไกลหรือชอบศึกษาเงียบๆคนเดียวที่บ้านเราได้เปิดคลาสนี้ขึ้นมาแล้วขอเชิญชวนทุกๆท่านไม่ว่าท่านจะเรียนไปเพื่อประกอบอาชีพเป็นโหรแบบมืออาชีพหรือท่านต้องการเรียนไปเพื่อช่วยเหลือตัวเองช่วยเหลือคนรอบข้างหรือแม้กระทั่งนักธุรกิจหลายๆท่านที่นำวิชาโหราศาสตร์ไปประกอบในการทำธุรกิจวางแผนการตลาดนำวิชาโหราศาสตร์ไปช่วยผู้อื่นไปช่วยตัวเองสามารถที่จะเข้ามาเรียนในคลาสนี้ได้ทั้งหมดคลาสนี้ผมจะสอนให้ตั้งแต่พื้นฐานให้ท่านสามารถพยากรณ์ดวงชะตา ได้แบบง่ายๆคลาสนี้เราจะอาศัยความเข้าใจมากกว่าความจำคลิปทุกคลิปในการเรียนจะไม่มีการลบท่านสามารถเรียนรู้ซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ไม่เข้าใจสามารถถามได้เรามีกลุ่มไลน์ให้ทุกๆคนเนี่ยสามารถเข้ามาเอาดวงตัวอย่างมามาร่วมกันวิเคราะห์มาร่วมกันพยากรณ์ในคลาสโหราศาสตร์ขั้นพื้นฐานครั้งนี้หลายๆคนได้ยินคำว่าพื้นฐานก็อาจจะนึกว่ามันไม่มีความแม่นยำทุกๆท่านรู้ไหมครับว่าที่ผมใช้พยากรณ์ใน YouTube ใช้พยากรณ์ออกสื่อเนี่ยขั้นพื้นฐานที่ผมว่านี่ยังใช้วิชาตรงนี้ไม่ถึงครึ่งเลยเพราะนั้นการเรียนโหราศาสตร์นอกจากเราเรียนเป็นศาสตร์แล้วเรายังมีแรงครูแรงครูตรงนี้จะช่วยให้ท่านทุกคนสามารถพยากรณ์ได้อย่างแม่นยำศาสตร์ที่พยากรณ์โดยส่วนใหญ่ใช้พื้นฐานเป็นหลักในการพยากรณ์จากสถิติที่ผมพยากรณ์ดวงชะตามามากกว่าหมื่นดวงผมได้อัดแน่นหลักการในการพยากรณ์ไว้ในคลาสนี้เรียบร้อยแล้วขอให้ท่านค่อยๆเรียนตั้งใจเรียนมีความหมั่นเพียรและใช้ความเข้าใจมากกว่าความจำค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกคนสามารถเรียนคลาสนี้ได้แน่นอนนะครับส่วนเรื่องสำคัญที่สุดที่ทุกๆท่านต้องถามแล้วผมต้องบอกตรงนี้คือเรื่องของราคาปกติในคลาสออนไลน์ราคาก่อนหน้านี้นะครับอยู่ที่ราคา สี่พันห้าร้อย บาทแต่ในช่วงนี้เนื่องจากเกิดสถานการณ์หลายอย่างทำให้กัลยาณมิตรของผมหลายๆคนอาจจะติดขัดอาจจะมีปัญหาหรืออาจจะไม่สบายใจนักในการชำระค่าเรียนระดับนั้นไอ้ครั้นที่ผมจะลดราคาไปโดยที่มันไม่มีเหตุผลก็เป็นการให้คนดูถูกวิชาตอนนี้ถือเป็นหมุดหมายสำคัญถือเป็นโอกาสในวิกฤตที่จะทำให้ผมสามารถทำราคาที่ให้กัลยาณมิตรทุกๆคนเนี่ยเรียนได้โดยสบายใจจากปกติ สี่พันห้าร้อย บาทในครั้งนี้เราลดราคาลงมาให้ทุกๆท่านเนี่ยได้สัมผัสกับบรรยากาศการเรียนออนไลน์เต็มๆและอยู่ในกลุ่มไลน์ซึ่งผมจะตอบคำถามแต่ผมบอกก่อนว่าผมจะไม่ตอบอะไรเลยถ้าท่านไม่ช่วยกันวิเคราะห์ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยท่านต้องวิเคราะห์ก่อนท่านต้องแยกแยะท่านต้องลองปฏิบัติก่อนอาจจะมีการดุกันบ้างอาจจะมีการสั่งสอนกันบ้างตามภาษาอาจารย์กับลูกศิษย์นะครับตรงนี้ราคาในการเรียนคลาสนี้อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่เพื่อความยุติธรรมสำหรับทุกๆท่านที่เคยลงทะเบียนไปก่อนหน้านั้นแล้วพิเศษตรงนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่ทุกๆท่านมาเห็นคลิปตรงนี้ราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทภายในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เท่านั้นนะครับ